ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารัก นับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 1 มีนาคมโปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย วันนี้ครับแนวทาง ของคนวันอังคาร ดับแต้ม10หน่วยบน ดับคู่2ตัว10หน่วยด้วยแต้ม7ด้วยแต้ม7ก็แบ่งปัน ดับคู่07 16 2 5 3 4 4 3 5 2 6 1 7 0 8 9 9 8นะ คนวันอังคาร ต่อไปครับผม เจ้านี้ แบ่งปันแนวทางล่า วิ่งแบบ2ตัว ก็แบ่งปัน58แบ่งปัน5แบ่งปัน8อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชม อดีตสรุปแล้วผ่านนะ ในตอนใหม่นี้ก็แบ่งปัน5กับ8 8กับ5 2ตัวนะ2ตัว ต่อไปครับผมใบนี้เอ็กคม เบ่งปันแนวทันล่า5 6 7 8 9 5 6 7 8 9นะ ก็แบ่งปัน5ตัว แบ่งปัน5ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ กระต่าย10หน่วย78 7887นะ7887ท่านผู้ชมต่อไปครับผมใบนี้ครับแนวทางล่าง2 3 4 5 6 0 2 3 4 5 8 0 2 3 4 5 8จับชุด02 03 04 05 08 2 3 2 4 2 5 2 8 3 4 3 5 3 8 4 5 4 8 5 8พันข้าวเหนียว พันข้าวเหนียวนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ดับล่าง ดับตัวเดียวล่างดับล่างตัวเดียว ก็แบ่งปันดับ 4ดับ4ตัวเดียวดับตัวเดียว4ดับ4ตัวเดียวนะ ดับ4ตัวเดียว แนวทางดับล่างนะแนวทางดับล่าง ต่อไปครับผมใบนี้ครับเอกเมืองย่าหลักหน่วยล่าง เอกเมืองย่าหลักหน่วยล่าง7 5 7 8 9 5 7 8 9 5 7 8 9ใบนี้เป็นอดีตที่แล้วนะสรุปแล้ว1,700 1,700นะท่านผู้ชมนะใบนี้เป็นอดีตที่แล้วนะ ใบนี้เป็นอดีตที่แล้ว เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ เบ่งปันให้อีกแล้วนะ เบ่งปันอีกแล้วนะท่านผู้ชม เราไป ชมกันเลยนะ1345 1345นะ1345 4ตัวนะเบ่งปัน4ตัว ต่อไปครับผมใบนี้ แต้ม110หน่วย แต้ม110หน่วย เบ่งปัน432107 432107 4ตัวนะ เบ่งปัน4ตัว ตัวที่เบ่งปัน6ตัวนะ2สูตรรวมชูนนะ ใบนี้ครับ แต้มรวมบุญ คูณบ้านตาด ก็เบ่งปัน8ตัว8แต้ม6 8 0 1 2 3 4 5 6 8 0 1 2 3 4 5ขาด7กับ9ขาด7กับ9นะ ต่อไป ครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม นาคิโน แต้มรวม10หน่วยล่าง นาคิโนแต้มรวม10หน่วยล่าง901 2387 901 2387เบ่งปัน7ตัว7ตัวนะ เบ่งปัน7ตัว7แต้ม7ตัว7แต้ม ต่อไปครับผม ดาบเต็มล่าง ดาบเต็มล่าง ใบนี้เป็นอดีตที่แล้วนะดับเต็ม1เต็ม4สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชม สรุปแล้วดับผ่านอดีตที่แล้วเนาะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผม ดับเต้น8ดาบเต็ม2ดาบเต้น8ดาบเต็ม2ดาบเต้น8ดาบเต็ม2นะ ดาบ2ตัว2แต้มยาวๆเนาะท่านผู้ชม ต่อไปครับแนวทางของเอกคุม เลขติดบุญ5 6 7 8 9 5 6 7 8 9นะ ก็แบ่งปัน5ตัวนะแบ่งปัน5ตัว แบ่งปัน5ตัว ไปต่อครับผมใบนี้สูตร3ตัว สูตร3ตัว อดีตที่แล้ว ผ่านนะ ในท่านใหม่นี้ครับผม903 90แล้วก็3 903จับชุด7 3 9 7 3 0 8 3 9 8 3 0 7 4 9 7 4 0 8 4 9 8 4 0นะ ต่อไปครับผมใบนี้ ครับดับแต้ม110หน่วยดับแต้ม110หน่วย ก็แบ่งปานอดีตที่แล้วดับ ดับแต้ม0 6 8 9ผ่านแต้ม4นะผ่านแต้ม4ในท่านใหม่นี้ครับดาบแต้ม1 0 2 9เหลือเด่นแต้ม3 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8นะ ดับไป4ตัวก็เหลือ 6ตัวนะ ต่อไปครับผมใบนี้ดับคู่2ตัวล่างด้วยแต้ม ก็แบ่งปันแนวทางดับคู่2ตัวล่างด้วยแต้ม4นะ0 4 1 3 2 2 3 1 4 0 5 9 6 8 7 7 8 6 9 5คนวันอังคาร ต่อไปกระผมใบนี้ครับดับคู่ล่าง6 5 8 1 3 6 8 0 6 4 1 9 9 3 5 1 0 6แนวทางดับคู่ดับคู่ล่าง ดับคู่ล่าง ต่อไปครับผมใบนี้ครับเจ ยาสายเจยาสาย วิ่งบนล่างเป็ด9นะวิ่งบนล่างเป็ด9สูตรแม่ตู้เนาะ วิ่ง8กับ9วิ่ง9กับ8นะ ใบนี้ครับวิ่งบนล่าง79นะ79นะ อดีต63ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน79 79นะ79 79 ต่อไป ครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ครับ10บุญรวมชุน2เจ้า เวียงพิงแล้วก็อีกเจ้าหนึ่ง89013 89013 89013ต่อไปครับผมใบนี้2ตัวบนล่าง ก็แบ่งปัน08 01 38 31 05 06 35 36 85 86 1516นะท่านผู้ชมนะ ต่อไปครับผมใบนี้10ล่างแบบ3ตัว2 3 5 2 3 5นะ2 3 5 2 3 5อดีตที่แล้ว780 780ต่อไปครับผมใบนี้ชวโรจน์3สูตรรวมชุด สูตรที่1ที่2รวมชุด3 4 3 5 4 5 3 3 4 4 5 5นะ ต่อไปครับผมใบนี้ บารมีเสนคำลือ38 39 30 31 48 49 40 41 58 59 50 51 68 69 60 61ต่อไปครับผมใบนี้ หน่วยล่าง แบ่งปัน1 3 4 5 1 3 4 5นะ 1 3 4 5ต่อไปครับผมใบนี้ครับ คู่ดับล่าง คู่ดับล่าง 1 0 0 1 2 3 3 6 4 3 4 9 5 2 5 4 5 6 7 6 7 8 8 1 8 7 9 4 9 8 7 0 7 0 7 0 0 7 0 6 1 2 1 3 0 0 0 5 1 5ใบนี้ครับแนวทางดับล่าง ดับ1ตัวเดียว ดับตัวเดียว1ดับ1ตัวเดียวนะ ต่อไปครับผมใบนี้หลักร้อยนะ หลักร้อย0 1 3 4 5 6 7 8อดีตที่แล้วผ่าน5อดีตที่แล้วผ่าน5นะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผม0 1 2 3 6 7 8 9 0 1 2 3 6 7 8 9นะ8ตัวนะ8ตัวท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ หลักหน่วยบนเจตา 2 7 2 7 2 7 7 2นะ2 7 7 2ต่อไปครับผมใบนี้ แนวทางดับ10ล่าง เด่น10ล่างหน่วยล่าง เด่น10ล่าง4 5 7 8 6 0หลักหน่วยล่าง7 0 2 9 3ดับ10ล่าง จับคู่เอาเองนะท่านผู้ชมจับคู่จับชุดเอาเองนะ ต่อไปกระผมใบนี้เอ็กถา คู่ดับ2ตัวล่าง 2089 0879 3608 83 67 56 คู่ดับล่าง คู่ดับล่างนะ คู่ดับล่าง ต่อไปกระผมใบนี้10หน่วยบน 4 5 6 7 4 5 6 7นะ Mitnoy สาลิกา แนวทาง10หน่วยบน 4 5 6 7ใบนี้ครับเวียงพิง110หน่วย ดับ7ดับตัวเดียว7ดับ7ตัวเดียว ดับ7ตัวเดียวนะ ดับตัวเดียว7ดับ7ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้ เด่นล่าง2ตัวรัชนุช1 2 1 2นะ1 2แนวทางที่แล้ว6 7แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปาน1 2ต่อไปกระผมใบนี้มันกรบินดับคู่ล่าง ดับคู่ล่าง 0700 08 10 11 22 34 73นะ ก็ไล่ไปท่านผู้ชม รวมแล้ว30ชุดนะ ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม